อุ้ยโย หนาวหนาวขี้มูกไหลเลย โอเค กระถาง อันนี้เอาผ้าเปียกปิดไว้ เพื่อให้กระถางมันอุ้มน้ำ จะได้เจาะง่ายๆเนาะ คือถ้าเราเจาะกระถางที่มันแห้งๆ โอกาสแตกจะเยอะ จะลงเตาแล้วค่ะ 2-3 วันนี้น่าจะมีแดดก็ตามพยากรณ์อากาศว่า ก็จะเผา 7-8 องศาอากาศข้างนอก แบบนี้เหรอ ต่อสูงขึ้นไปอีกประมาณ 80-90 เซนติเมตร เพื่อเหลือช่องว่างให้ไฟมันลุกข้างในด้วย ไฟยังไม่ติดดีควันกระจุยเลย ดีนะบ้านอยู่แบบทุ่งนา ไอช่องไฟข้างล่างนี่ ก็ต่อออกมาอีกนะคะ ตอนแรกมันจะสั้นกว่านี้ต่อมา เพราะว่า พอเราเผาไปสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเต็มด้วยขี้ถ่าน เราก็เลยก่อออกมาให้มันยาวขึ้นเพื่อ ที่เราจะใส่ฟืนได้มากขึ้น ตอนนี้เรายังเผาแค่ปากเตาอยู่ก็คือแค่ลุมไฟไปเรื่อยๆ ไล่อุณหภูมิก่อน ไล่ความชื้นออกจากเตาจากกระถางก่อน ไอ้ตัวดำๆนี่คือกระต่าย เป็ดยังไม่เข้าบ้าน มืดแล้วนะเนี่ย ตะกี้วัดอุณหภูมิดูห้องในนี้ 38 องศานะคะ กำลังอุ่นๆ แต่กระถางดูดีมากยังไม่มีอะไรแตก ออกมาโดยไม่มีการแตกหัก เสียหาย ถือว่าเตานี้ประสบความสำเร็จมาก มันจะมีอีกเตาก่อนหน้านี้คือระเบิดหมดเลย เป็นเพราะดินที่ใช้มีส่วนอย่างมาก แล้วก็อุณหภูมิที่เผาเทคนิคที่เผา อันนี้คือเผารอบแรกนะคะ จริงๆถ้าจะพอตอนนี้ก็คือใช้พอได้เลยแต่ว่าถ้าจะเผาให้มันเคลือบเงาต้องเผาอีกรอบนึงทีนี้ถ้าเผาเคลือบเงาต้องเผาที่อุณหภูมิประมาณ 1,050 องศาขึ้นอันนี้ก็คือเคลือบไฟต่ำแล้ว แต่อันนี้ก็คือเผา biscuit firing นี่ก็คือแค่800องศาเซลเซียสค่ะ ก็ประมาณ กระถางดินเผาบ้านเราอะเนาะ ถือว่าพอใจมากค่ะ คลิปนี้ออกมาสวยงาม คิดหนักอยู่สีนี้ก็สวย จะเคลือบดีไหม แต่กระถางใบใหญ่นู้น มันเข้าเตา ไม่ทั้งหมด ก็คือมันต้องต่อขึ้นมาต่อเตาขึ้นมาเผามันก็เลยอาจจะ ยังสุกไม่เต็มที่แล้วต้องเผาใหม่อาจจะต้องเผาในเตาไฟฟ้าเผาเคลือบไปเลย สวย ไม่มีแตกเลยอะ เสียงตียังไม่ค่อยกังวานนะคะเพราะว่ามันยังไม่ได้สุกถึงขนาดเป็นเซรามิก แต่เป็น แค่ในขั้นของดินเผา เพราะเซรามิกต้องเผาให้นานกว่านี้เผาให้ไฟสูงกว่านี้มันถึงจะแกร่งเป็นหินเป็นเซรามิก รอชมตอนเผาเคลือบอีกทีนะคะ คิดว่าจะเคลือบนั่นแหละ